มติตัวนี้ก็ได้เป็น สมมติให้ x ส่วน x ลบ1เนี่ย คูณกับ x บวก1เท่ากับ a ส่วน x ลบ1บวก b ส่วน x บวก1ถูกครับ คือแค่สมมติตัวนี้ถูกครับ แล้วก็หาค่า a b c หาค่า b c อะไรไปเรื่อยๆหาทุกค่าครับ หาค่าพวกนี้ทุกตัว 5ก็ แทนค่าและอินทิเกรตนะครับ ก็เสร็จแล้วนะครับ ขั้นตอนมีแค่นี้ ก็แค่ใช้ความถึกในการทำนะครับ นั้นก็มาถึกต่อไป ข้อ 1.3 นะครับ อินทิเกรต x กำลัง3บวก5ส่วน x กำลัง2ลบ25 dx ครับ ก็เห็นว่าเป็นฟังก์ชันตรรกะไม่แท้ถูกปะครับ ดีกรีข้างบนน้อยกว่าดีกรีข้างล่างเอ้ยมากกว่าดีกรีข้างล่าง ก็หารออกก่อนนะครับ คือเราแค่ดูว่าไม่ต้องพิจารณาตรรกะแท้ตรรกะไม่แท้ก็ได้ครับ ถ้าดีกรีข้างบนมากกว่าข้างล่างเนี่ย เราก็หารเพื่อจัดรูปนะครับ ถูกครับ ดังนั้น x กำลัง3บวก5ส่วน x กำลัง2ลบ25เนี่ย ถูกครับ ก็เท่ากับ x บวกกับ 25x บวก5ถูกครับ ส่วน x กำลัง3ส่วน x กำลัง2ลบ25นะครับ ถูกครับ แล้วก็พิจารณาตัวนี้นะครับ x 25x บวก5ส่วน x กำลัง2ลบ25เท่ากับ5คูณกับ 5x บวก1ถูกครับ ส่วนด้วย x ลบ5 x บวก5ถูกครับ ถ้าสมมติให้มันเท่ากับ a ส่วน x ลบ5บวก b ส่วนด้วย x บวก5ถูกครับ แค่นี้ ก็ได้ว่า5คูณกับ 5x บวก1เนี่ย เท่ากับ a x บวก5บวก b คูณกับ x ลบ5ถูกครับ ให้ x เท่ากับ5ก็ได้เป็น5คูณกับ26ถูกครับ เท่ากับ 10a ถูกครับ นี่ได้0นะครับ ได้ a ก็เท่ากับ13ถูกครับ ให้ x เท่ากับลบ5ให้เป็น5คูณกับลบ24เท่ากับ0บวกลบ 10b ถูกครับ ได้ b เท่ากับ12ถูกครับ ก็ย้ายมาหานะครับลบ24ส่วน10เฮ้ย ดังนั้น 25 x บวก 5 ส่วน x กำลัง2ลบ25เนี่ยจะเท่ากับ 13 ส่วน x ลบ 5 บวก 12 ส่วนด้วย x บวก5ครับ ดังนั้น integrate x กำลัง3บวก 5 ส่วน x กำลัง2ลบ25 dx เนี่ยจะเท่ากับ integrate x บวกด้วย 13 ส่วน x ลบ 5 บวก 12 ส่วน x บวก 5 dx ถูกป่ะครับ เอา integrate เลยนะครับก็ได้เป็น x กำลัง2ส่วน2บวก 13 log ของ x ลบ5บวก 12 log ของ x บวก5นะครับ บวก4ถูกป่ะครับ ข้อ 1.4 integrate 4x กำลัง3บวก 2x กำลัง2บวก1ส่วน 4x กำลัง3ลบ x นะครับ dx ถูกป่ะครับ นี่ก็เหมือนกันนะครับ ข้างบนดีกรีมันยังเท่ากันอยู่ก็ตั้งหารนะครับ ครับ ก็ได้เป็น 4x กำลัง3ลบ x ถูกครับ ก็เป็น 2x กำลัง2บวก x บวก1ดังนั้น 4 บวก 2x กำลัง2บวก1 4x กำลัง3ลบ x เนี่ยก็จะเท่ากับบวกกับ กำลัง2บวก x บวก1ส่วนด้วย 4x กำลัง3บวก 2x กำลัง2บวก1ถูกไหมครับ ดังนั้นก็พิจารณาตัวครับ 2x กำลัง2บวก x บวก1ส่วนด้วย 4x กำลัง3บวก 2x กำลัง2บวก1ถูกครับ เราก็ต้องแยก factor ของตัวล่างถูกไหมครับ แยก factor ตัวล่าง เป็นส่วนด้วย 4x กำลัง3ลบ x ถูกไหมครับ คือ 4x กำลัง3ลบ x ทำไมก็ได้เป็นเท่ากับ2บวกบวก1ส่วน x คูณกับ 4x กำลัง2ลบ1ถูกไหมครับ 2x ลบ1คูณกับ 2x บวก1ถูกป่ะครับ ดังนั้น ไอ้ 2x กำลัง2บวก x บวก1ส่วนตัวเนี้ย จะเท่ากับ a ส่วน x ถูกครับบวกด้วย b ส่วน 2x ลบ1ส่วน 2x บวก1ครับ ก็เหมือนกันครับจะเป็น 2x กำลัง3 2x กำลัง2บวก x บวก1จะเท่ากับ a คูณกับ 2x ลบ1คูณกับบวก1บวก b คูณ x คูณกับ บวก c คูณกับ x คูณกับ 2x ลบ1นะครับ ต่อครับ นี่ก็จะครับสมมติตอนแรกเราให้ x เท่ากับ0ถูกป่ะครับ สองวงเล็บนี้ก็จะเป็น0ถูกป่ะครับ แปลว่า1เท่ากับ ลบ a ถูกป่ะครับ0 0เป็นลบ1คูณ1นะครับได้ลบ1ลบ a a จึงเท่ากับลบ1ให้ x เท่ากับ1ส่วน2นะครับ ก็ได้วงเล็บนี้เป็น0วงเล็บนี้เป็น0ถูกป่ะครับ ก็ได้ว่า2ส่วน4บวก1ส่วน2บวก1เท่ากับ0บวก ถูกป่ะครับบวก0แต่ว่า b เท่ากับ2นะครับ ต่อไปนะครับก็ให้ x ลบ1ส่วน2ถูกป่ะครับเพื่อให้วงเล็บนี้เป็น0และเท่ากับ เป็น2ส่วน4ลบ1ส่วน2บวก1เท่ากับ0บวก0บวก c ส่วนลบ c ส่วน2ลบ2นะครับ ได้ c เท่ากับ1นะครับ ดังนั้นเราก็สามารถเขียน 2x กำลัง2บวก x บวก1ส่วน 4x กำลัง3ลบ x เท่ากับ a คือลบ1ถูกไหมครับลบ1ส่วน x บวก b คือ2คือ2ส่วน 2x ลบ1 c ก็คือ1นะครับบวกด้วย1ส่วน 2x บวก1ถูกไหมครับ งั้นอินทิเกรต 4x กำลัง3บวก 2x กำลัง2บวก1ส่วน 4x ลบ x เนี่ย ex ก็เท่ากับอินทิเกรต1ลบ1ส่วน x บวกด้วย2ส่วน 2x ลบ1บวก1ส่วน 2x บวก1นะครับ dx ถูกไหมครับ ก็อินทิเกรตนะครับได้เป็น x ลบ log x ถูกไหมครับ บวก 2x ลบ1ครับ บวกด้วย1ส่วน2ถูกครับ บวก c คำตอบของมัน ใคร integrate ไม่คล่องตรงนี้ก็กระจายเข้าไปนะครับ แล้วก็เปลี่ยนตัวแปรเอานะครับ integrate พวกอย่างนี้ ข้อ 1.5 ครับ integrate 2x กำลัง3ลบ 5x กำลัง2บวก 2x ลบ3ส่วนด้วย x กำลัง2ลบ 2x ลบ2 dx d ข้างบนมากกว่า d ข้างล่างหรือเปล่าครับก็เลยตั้งหาร นะครับก็ตั้งหารนะครับก็ได้เป็น 2x แล้วลบกันก็ได้เป็น ลบ x กำลัง2บวก 6x หารต่อไปครับได้ลบ1ลบกันครับก็ได้เป็น 4x ลบ5ถูกครับ ดังนั้น integrate 2x กำลัง3ลบ 5x กำลัง2บวก 2x ลบ3เนี่ยด้วย x กำลัง2ลบ 2x ลบ2เนี่ย dx ก็เท่ากับ integrate ของ 2x ลบ1บวก 4x ลบ5ส่วนด้วย x กำลัง2ลบ 2x ลบ2 dx ถูกป่ะครับ ก็ตัวหน้าไม่มีปัญหาเลย ครับ ก็เลยพิจารณาตัวนี้ครับ พิจารณาตัว 4x ลบ5ส่วนด้วย ลบ 2x ลบ2เนี่ย ถูกป่ะครับ ถูกครับก็เท่ากับ 4x 5ส่วนด้วย x กำลัง2ลบ 2x บวก1ลบ3แล้วครับ เท่ากับ 4x ลบ5ทำข้างล่างเป็นกำลังสองสมบูรณ์นะครับ ถูกครับ ก็ได้เท่ากับ ไม่ใช่ครับ x ลบ1ลบรูท3ครับ หน้ากำลังสองลบหลังกำลังสองนะครับ ดังนั้น 4x ลบ5ส่วนด้วย x กำลังสองลบ 2x ลบ2เนี่ยก็เท่ากับ a ส่วน x ลบ1ลบ root 3แล้วครับ b ส่วนด้วย x ลบ1บวก root 3 x ลบ5เท่ากับ a คูณกับ x ลบ1บวก root 3บวกด้วย b คูณกับ x ลบ1ลบ root 3ถูกป่ะครับ ตัวแรกก็คือเราให้ x 1ลบ root 3ครับ1ลบ root 3ก็ได้เป็น4คูณกับ1 root 3ลบ5เนี่ยเท่ากับ วงเล็บแรกแทนเข้าไปก็ได้0ป่ะครับ x เป็น1ลบ root 3บวกกับ b บวกลบ2 root 3ถูกป่ะครับ ก็ได้เป็นลบ1ลบ4 root 3กับลบ2 root 3 b ถูกป่ะครับ b จึงเท่ากับ ลบ ก็ตัดกันนะครับเป็น1บวก4 root 3ส่วน2 root 3ครับ ต่อไปก็ให้ x เท่ากับ1บวก root 3ถูกครับ ก็ได้ว่า4คูณกับ1บวก root 3ลบ5เนี่ย เท่ากับ วงเล็บแรกถูกป่ะก็ได้เป็น2 root 3a วงเล็บได้0ถูกป่ะครับ ก็ได้เป็นลบ1บวก4 root 3เนี่ย เท่ากับ2 root 3a a จึงเท่ากับ4 root 3ลบ1ส่วน2 root 3ถูกครับ นี่นะครับ เราก็สามารถเขียน 4x ลบ5ส่วน x กำลัง2ลบ 2x ลบ2เนี่ยก็จะเท่ากับ4 root 3ลบ1นะครับคือค่า a คูณกับ1ส่วน x ลบ1ลบ root 3บวกด้วย b ก็คือ1อะไรวะ1 4 root 3บวก1ส่วน2 root 3 1ส่วน x ลบ1บวก root 3ถูกป่ะครับ งั้น integrate ตัวเนี้ย คือ integrate ตัวนี้ถูกป่ะครับ เขา integrate เลยนะครับ ก็ได้เป็น4 root 3ลบ1ส่วน2 root 3ครับ log ของ x ลบ1ลบ root 3ครับ บวกด้วย4 root 3บวก1 log ของ x ลบ1บวก root 3ถูกป่ะครับ จากโจทย์นะครับคือเราจะ integrate 2x กำลัง3ลบ 5x กำลัง2บวก 12x เอ้ยบวก 2x ลบ3นะครับ ส่วน x กำลัง2ลบ 2x ลบ2เนี่ย dx ก็จะเท่ากับ integrate ของ 2x ลบ1 dx ถูกป่ะครับ บวกด้วย integrate ของ 4x ลบ5ส่วนด้วย x กำลัง2ลบ 2x ลบ2 dx ตัวนี้เรา integrate แล้วถูกป่ะครับ integrate ตัวหน้าครับได้เป็น x กำลัง2ลบ x ถูกป่ะครับ บวกด้วยค่านี้ครับ ก็คือบวกด้วย4ลบ1ส่วน3ถูกป่ะครับ บวกกับ4 root บวก1 2 root log ของนี่ครับที่ยาวๆเนี่ย เรามาจัดรูปนะครับ เปล่า พี่โอเขียนตัวนี้เป็นตัว A แล้วกันตัวนี้เป็นตัว B จะได้สั้นๆถูกไหมครับ ก็ได้เท่ากับ x กำลัง2ลบ x บวกกับเอา2 root 3หารนะครับ2 ln a ถูกครับ ลบ1ส่วน2 root 3 ln a ถูกไหมครับ ของตัวแรกครับก็คือ2 root หารตัวนี้ก็ได้2ตัวนี้ได้1ส่วนถูกไหมครับ บวกด้วย2บวก1ส่วน โทษนะครับ บวก2 b ถูกครับ บวก1ส่วน root 3 ln b ถูกไหมครับ ถูกครับ พี่ก็ดึงตัวร่วมนะครับ นี่2 ln a บวก2 ln a บวก2 ln b ถูกไหมครับ ln b ก็กลายเป็น บวกด้วย2คูณกับดึง2มาเป็นตัวร่วมถูกไหมครับ ln a บวก ln b ลบกับ ดึง1ส่วน2 1 1ส่วน2 root 3ออกมานะครับ ของ ln a ลบ ln b ถูกป่ะครับ ล็อกบวกกันคือล็อกคูณกันนะครับ 1ส่วน2 root 3ก็คือ root 3ส่วน6ครับ ครับ เราก็แทนค่า a กับ b ลงไปนะครับ a คูณ b เนี่ย มันก็เท่ากับ x กำลัง2ลบ 2x ลบ2ถูกป่ะครับ ก็เท่ากับ x กำลัง2ลบ x บวก2 log ของ x กำลัง2ลบ x ลบ2ลบด้วย root 3ส่วน6 absolute x ลบ1ลบ root 3ส่วนด้วย x ลบ1บวก root 3นะครับ บวก c ใครงงว่า a ใครงงว่าตัวนี้คูณกันได้ตัวนี้นะครับ จากตอนที่เราแยกนะครับ เราแยกตัวนี้ถูกป่ะครับ เป็นสองตัวนี้คูณกันถูกป่ะครับ เมื่อถามว่าคูณกันก็คือได้ตัวนี้นะครับ ก็คือ คำตอบนี้ก็จะตรงกับเฉลย ข้อ 1.6 อินทิเกรต x ลบ1ส่วนด้วย x กำลัง3ลบ x กำลัง2ลบ 2x dx นะครับ นี่ก็เป็น ตรรกยะแท้แล้วถูกป่ะครับ